สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยกะสินำแนวทางลาวสตาร์มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะ แอดกะฟ้าวๆ เนาะค่ะ ดำนาขึ้นมาสวยๆ ก็เลย ทางอาจารย์เพิ่นว่า เอาลงเลขลาวให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแหน่เด้อ ว่าซั่น หาแต่ผู้เพิ่นอยากเบิ่ง หาเพิ่นตาม ว่าซั่น แอดก็เลยฟ้าวมาลงให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับเลขลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้ก็สิมีเด่น 1 4 7 เนาะค่ะ เด่น 1 4 7 จับคู่ก็สิมี 14 15 16 24 25 26 34 35 36 นี่เนาะค่ะ สำหรับตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นก็มาร์กไว้ให้ก็คือ 14 กับ 34 เนาะค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่สามคู่สามหาง สามตัวก็สิมี 314 735 824 สำหรับ 314 นี่ก็คือตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นขีดเส้นเด่นไว้ให้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขเฮากะลงมาให้เบิ่ง เพื่อผู้มักเนาะค่ะ ผู้บ่มักเบิ่ง ผู้บ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮากะให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้แอดกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ถ้ามักถ้าชอบกะอย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแน่เด้อค่ะ แม่น้อยพารวยกะสิได้นำตัวเลขแนวทางดีๆ มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะ สำหรับเลขลาวก็รอเบิ่งอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเก่งสิกันสิกองมาให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเด้อค่ะ เฮาก็จั่งค่อยพ้อกันกับลาวสตาร์ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาคอยติดตามเนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้แอดก็ลงไปแล้วเป็นมื้อแรกแหกหมาน เอฟซีก็ตามเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเข้าบ่มื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวังมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง สวัสดีค่ะ